สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่าง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะพาคุณเบสซี่ และคนดูไปดูสถานที่ใหม่แล้วก็รางรถไฟแล้วก็ที่หิมะกันด้วย เย่เย่
เย่โดนจ้าไปอีกแล้ว
เขาไม่ใช่เบสเขาคือเฟสเขาเป็นผู้หญิง
ไม่โอ้
เนี่ยมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะวันนี้มันเป็นเมนนะ <laughs> เบสเป็นเมน
โอ้ใส่ชุดฉลามเนี่ย
เออรู้แล้ว จะเอาอะไรกับอีฉันจังเลยอะฮะ เป็นไร เอายาปะเอายาปะ ก็รู้แล้วว่าใส่ชุดฉลาม แหมทุกคนดูไอ้นี่เป็นตัวอย่างนะมันเป็นบ้า ไอ้นี่มันบ้า ไปดีกว่าไปรถไฟแล้วดิฉันไม่รอมันแล้ว หรือว่ามันไปแล้วก็ไม่รู้ช่างมัน ไปดีกว่าอุ้ยขี่ม้าที่กลับไปเลย ตึ๊บนี่สถานีป่าหมอก ไปดีกว่า เบสต้องการอะไรจากดิฉันก็ไม่รู้มันก็รู้แล้วว่าใส่ชุดฉลามมันก็นี่ชุดฉลามเหมือนมัน ฉันรู้แล้วว่ามันทำไมอ่ะมันจะอวดชุดมันไงมันจะอวดชุด เบสจะอวดชุดใช่ปะ เบสขี้อวดอ่ะ เบสขี้อวดเบสไม่เบสขี้อวด ก็มันอวดชุดไงก็ยังอวดชุดอ่ะ เนี่ยถ้าเป็นอวดชุดฉลามเจอ ชุดกี่บาท5 Robux <laughs> ถ้าเป็นอวดชุดกี่บาท5 Robux โอเคเข้าใจ เด็กแบบนี้ นั่นละ เบสจีเนียนเคยบอกว่าเบสเป็นคนบ้าด้วยนะ จีเนียนมันเคยบอกว่าเบสเป็นคนบ้าด้วยนะ เคย นี่ แค่ทุกวันนี้แกก็บ้าอยู่แล้วอ่ะเอ้ยเบสไม่ได้บ้าเบสไม่ได้บ้าใช่ปะ เบสเป็นคนแปลกแปลกยิ่งกว่าบ้าอีก <laughs> ใช่เลยมันใช่เลยสำเนาถูกต้อง ไอ้แล้วรถไฟเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ยโอ้ย โกรธที่สุด โกรธสุดๆ รอดีกว่านั่งรอรถไฟสัก10 นาทีนั่นเราไปดูดีกว่าว่ามันอีกกี่ชั่วโมงไอ้นั่นก็วิ่งขึ้นบันไดเลื่อนมันเล่นบันไดเลื่อนทำไมอ่ะเดินดีๆก็ได้เดินดีๆไม่เป็นเหรอฮะ เป็นไรต้องการอะไรอีกอ่ะ อีก51 วิรอไปเลยครับเบสนับตั้งแต่เบสนับถอยหลัง51ถึง0อ่ะนับ
51 52
อ้าว51และ52จนถึง0เหรอวะ51 52
40 39
ฮะอะไรนะ
40
ไม่เบส เราอัดคลิปอยู่
เขาเจอใกล้ๆ
เบสมาเบส นับสินับตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย
40
เนี่ยไม่ทันแล้วไม่ต้องนับแล้วแหม เยอะจริงๆขนาดนับเลขแค่นี้มันยังนับไม่ได้มันจะอะไรมาถูกอะฮะ เอ้ยเดี๋ยว
ต้องนับเรียน
เอ้าแล้วของคนปกติอะ
สี่
เอ้ยไปหยิบกาแฟไม่กินดิหิว นั่งไปเลยครับแบบนี้แหละ
ได้
เบสนับ1 ถึง 100ให้ฟังหน่อย นับ
1
ไปข้างหน้า
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29
30สิ90โอ้โห
30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43
สุดยอด 29แล้วไป 90 ถึงแล้วเหรอ
45 46 ฮะ
ระหว่างรอรถไฟมาเอ้ยระหว่างรอไปถึงแหมนี่29แล้วก็90สุดยอด เลิศเลยอะเบสอะ <laughs> อ้าวมาแล้วมาถึงแล้ว ไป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  ไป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 เลยครับไปเลย บักเบสนับเลขยังไม่ถูก แหม เหมือนเบสโตขึ้นแล้วเบสนับไม่ถูกดีเลย เบสยิ่งโตเบสยิ่งนับไม่ถูกอะ บ้าไปแล้วไม่ต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอแกพาฉันไปไหนสิมาให้ฉันขี่หลังเถอะขอร้องขี้เกียจเดิน ไปเถอะไปมา ไปเลยโอ้โห ดีจริงๆเลยนะ เจอปลาปูดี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  เบสปลาอะไรโง่ ปลากระพงทอดน้ำปลาเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากกินขี้ เบสชอบกินขี้มากๆเลยค่ะ
ไม่
เบสชอบกินขี้เมื่อวานเห็นไปกินขี้เฟสอยู่ในห้องน้ำ <laughs>
เคยไปบ้านเบส
<laughs> ปากบอกไม่เคยแหม ฉันต้องกินคู่นี้ เอาดูมันไปไม่รอดิฉันเลยไม่เป็นไร ไปสถานีโทเปีย เราเล่นกันเหรอ ไปดีกว่า เบ๊มันไปไม่รอนะครับทุกคนดูมันไม่เป็นตัวอย่างให้ดีให้กับเพื่อนไป ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เบ๊ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ก็หมายนั่นไง
จะบอกนะว่าเราต้องไปนั่งรถไฟใหม่อ่ะ ได้ยินเสียงเพลงดังเกินไม่ได้
ไอ้ที่มันเป็นหิมะมันต้องเลยทางเนี่ยก่อน
โอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปแล้วโอ้โห ไปกลับเมืองโทเปียเถอะไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาละกัน ไปดีกว่าไม่ร้อยเบสแล้วปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นเฉิดฉายไปนั่นแหละ เฮ้ย สร้างบ้านหลังที่63ครับตอนนี้โอ้โห มาดูบ้านหลังใหม่ดีกว่าว่ามันจะสวยขนาดไหนมีการเปิดเพลงได้ด้วยแต่ฉันไม่เปิดหรอกนะ ไหนมาดูซิอุ้ยมีของสะสมแต่ฉันไม่เก็บ เอ้ยอุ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 ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เบสอย่าเยอะเบสอย่าเยอะเบสจะต้องใช้ขี้ ในการกินเข้าไป อุ๊ยเฮ้ยเรื่อยกำลังไหลแย่แล้วแป๊บแป๊บแป๊บ ขอสต็อปคลิปก่อน มาแล้วมาแล้วครับท่านผู้ชม ไปดีกว่าโอ้ย
ตำรวจลากไปแล้ว
เป็นไร เป็นอะไร
สาว
<laughs> เปล่าเบสมาถึงบ้านฉันยังอ่ะ มาสักที นะ อูเบสมายังเนี่ยมายังขอร้องเหอะมาเหอะมาเหอะมาเหอะ เบส
แกกำลังไป
ไปเลยมาเลยมาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วโอ้โหสำรวจหน่อยสิพาสำรวจโอ้โหรอเบสนานมากเลยนะเนี่ย รู้ไหม ว่าอีฉันรอแกนานแค่ไหน ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวนี้เลยนะ ไป วิกดผิด ไปดูซิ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  โอ้ในห้องน้ำนี่ก็มีอะไรเยอะแยะเลยอะออกไม่ได้อะอีฉันออกบ่ได้ โอ้เบสมาชมวิวเด้มาชมวิวเด้ ชมวิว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  ชมวิวให้หน่อยเบสชมวิวให้หน่อย
สวยมากเลย
ชมวิวอธิบายดีมาก คุณชายครับคุณชายทำอะไรกับต้นไม้
ห้องน้ำต้นไม้
เห็นถือขวานอยู่อ่ะจะตัดต้นไม้ใช่ไหม
ไม่ผมถือกลัวแล้วนะเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ถ้าจะไปอย่างนี้ฮะมันจะเป็นออกนะเนี่ย
โอ้โห แน่ใจเหรอฮะ แกแน่ใจเหรอมันคือบัวรดน้ำอ่ะ
ดู
เนี่ยมันคือขวานตาหากแกกำลังตัดต้นไม้อยู่แกตาบอดไอ้นี่เหรอแกตาบอดไอ้นี่เหรอแกตาบอดสีเหรอ
มันเป็นอย่างนี้
หรือ
อุ้ย
ว่าตาบอดสิ่งของ นี่มันไม่ใช่บัวรดน้ำ
มันไปทางนี้เลย
นี่บัวรดน้ำมันตั้งอันนี้ดูนะจับตาดูนะ
อ่ะฮะอันไหน
เดี๋ยวหันมาก่อนหันมาดูนี่อันนี้มันคือบัวรดน้ำตาหากหาไม่เจอว่ะหาก่อนหาก่อนหาก่อนเว้ย หาบ่เจอเลย นี่อันนี้ตาหากที่มันเป็นบัวรดน้ำ
เข้าใจแล้วนี่บัวแล้วนะ
แกกล้าดียังไงใช้ขวานตัดต้นไม้อะฮะ
เอ้าก็ บอกว่าใช่ บัวแล้วนะ
เบสตาบอดสิ่งของแล้วแหละเบสเอา ขวานมาตัดต้นไม้
โอ้ยไม่ใช่ไอ้ขวัญ
<laughs> ไอเด็กนี่มันขี้โมโหว่ะไอคนเนี้ยไอคนบ้าประจำปี 2021 กำลังจะไป 2022 เขาก็ยังบ้า นี่บัวรดน้ำมันอันนี้เบสอย่าเวอร์ได้ป่ะฮะ ไม่เบสบัวรดน้ำไม่ใช่อันนั้นบัวรดน้ำมันอันนี้เนี่ยที่มันถือเนี่ยว่าที่มันวางอยู่เห็นไหมนะหันตามามองนี่แหกตาดูเนี่ยบัวรดน้ำมันอยู่เนี่ยนะมันไม่ใช่บัวรดน้ำ
มันเป็นสีเขียวแบบนี้
มันสีนี้ <laughs> มันอันนี
โอ้ ยอะไร
้
ขอแค่จุดต่างสี
เบสก็ทำให้มันเป็นสีนี้สิ
จะทำยังไงได้นะเจ้าของแบบเขาเอาแบบนี้
สนุกจังเลยอ่ะแกล้งเพื่อนอ่ะตอนนี้เขาปิดไมค์อยู่อ่ะเปิดไมค์ก่อน อ่ะเบส ฉันบอกว่าให้เธอแบบว่าทำให้มันเป็นสีนี้สิอันนั้นมันไม่ใช่บัวรดน้ำนะเธออันนี้นี่แหละคือบัวรดน้ำเนี่ยอันข้างล่างเนี่ย
อืม
นี่มันเริ่มโมโหแล้วนะตอนนี้เราจะทำให้มันโมโหสุดขีด <laughs> ไป อ้าวพูดอะไรพูดอะไรพูดคำหยาบอีกเดี๋ยวโดนตบปากซะเลยฉันจะฟ้องแม่เบส ฉันจะฟ้องแม่เบสว่าเบสพูดคำหยาบ หยาบคายไอ้บ้า
อย่างก็
โอ้โหใครจะไปตายว่ามีดแค่นั้นเดี๋ยวแกต้องเจอของจริงเดี๋ยวเหอะอยู่เฉยๆนะ คือ คุณเธออยู่เฉยๆเลยนะคะ มึงอยู่เฉยๆเลยนะ มึง ใช้คำว่ามึงก็พอมึงแต่ไม่ใช่ รึงด้วยกัน อ่ะ แกอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆเป็นปะ ฮะเป็นไร บอกอยู่เฉยๆก็อยู่เฉยๆไปสิ เป็นบ้าหรือไง ไปดีกว่าไปเที่ยวแล้วปล่อยมันให้มันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละเฮ้ยมันตามว่ามันตาม แล้วทำยังไงดีให้มันตามนะครับขี่ม้าหนีนะครับพี่กับ บ้านใครว่าโอ้โหสวยจังแอบเข้าแม่งเลยแอบเข้าไม่ได้บ้านใครอีกว่าโอ้โหสวยเกินสวยเกินเข้าแม่งเลยเข้าได้ซะด้วยสุดยอดหนีดิ หนีมันไม่เห็นหรอกว่าเราอยู่บ้านหลังไหน มันไม่รู้หรอกนะไอ้บ้าเอ้ย อ้าวมันรู้แล้ว ก็หนีต่อสิครับ มันคงไม่มาแล้วแหละไปคลิปได้ดีกว่าสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เอ้ยจะปิดคลิปแล้วมาบอกมาแล้วสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วก็ติดตามเพจ Facebook นะบ๊ายบายไปเร
บ๊ายบาย็
ว
บ๊ายบาย ตามช่องผมด้วย
แล้วก็ฝากกดติดตามช่องพี่ไอซ์ด้วยนะทุกคนช่องดีมโปรเจกต์นะบ๊ายบายเบสก็บอกชื่อช่องเขาไปด้วยสิ
เบบี้เค เบบี้เคนะครับ
Channel ขนาดชื่อช่องตัวเองยังไม่รู้เลย Big Page PKS Channel นะบ๊ายบายไปแล้ว